ขณะนี้มียอดผู้ที่ลงชื่อ แสดงเจตจำนงในการยกเลิก 112 อย่างเป็นทางการที่เต็นท์ไอลอ 2,500 คนเรียบร้อยแล้วนะครับปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับที่ส่งชื่อขอเสียงดังๆแรงๆส่งไป ให้ถึงสนามหลวงหน้าพระบรมมหาราชวัง ส่งไปให้ถึงทำเนียบรัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชา ส่งไปยังประธานชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา วันนี้เริ่มต้นที่ 2,500 อีก 10 วันจะถึง 1 ล้านคน พี่น้องครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นางนี้ผลิตชีวลักษณ์ หรือเพนกวิน กำลังนั่ง พยายามที่จะเงี่ยหูฟัง แน่นอนครับ เสียงนี้ไปไม่ถึง แต่พี่น้องครับ เขาอยู่กันในห้องอุดอู้ เพียงแค่ 40 คนกับพื้นที่ 4x10 ตารางเมตร พี่น้องครับ ทำไมคนเหล่านี้ถึงต้องยากลำบากในการใช้ชีวิตถูกจองจำสูญเสียอิสรภาพ ขณะเดียวกัน อานนท์นำพา ก็นั่งจับเข่า คุยอยู่กับเพื่อนว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนณ ราชประสงค์แสดงความห่วงใย และประสงค์จะเรียกร้องต่อตุลาการต่อรัฐสภา ต่อผู้ปกครองสูงสุดประเทศนี้ ให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองอานนท์นำพาและผลิตชีวลักษณ์ทันที นี่คือเสียงของประชาชน นี่คือเสียงของประชาชน เสียงของเราที่ ปล่อยตัวเพื่อนเรา
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
เอาอีกครั้งปล่อยตัว
ปล่อยเพื่อนเรา
ปล่อยตัว
ปล่อยเพื่อนเรา
พี่น้องครับ กระบวนการยุติธรรม และก็กฎหมายรัฐธรรมนูญสูงสุดบอกว่าจะจับขังหรือควบคุมต้องเป็นไปเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันการหลบหนี ระหว่างที่คดียังไม่ถึงที่สุด ให้ถือว่าผู้ถูกกล่าวหาเหล่านี้เป็นผู้บริสุทธิ์จะปฏิบัติต่อผู้บริสุทธิ์เสมือนหนึ่งผู้ต้องขังไม่ได้ นั่นคือข้อความในรัฐธรรมนูญแต่ไอ้สัตว์ทำไมมึงจับพวกกูไปขังอยู่ในคุกทั้งที่มีสิทธิ์จะอยู่ข้างนอก ไอ้มีคนใดฟังเสียงนี้ไว้ดีๆวันนี้ ประชาชนที่ราชประสงค์ ยกตีนขึ้นมาแล้วกระทืบพื้นดังๆหนึ่งครั้ง ปล่อยเพื่อน ปล่อย พี่น้องครับ และที่ไม่ปล่อยนั่นก็เพราะเรามีกฎหมาย 112 และเราใช้ความเพียรพยายามถึงหลายสัปดาห์หลายวัน ส่งทนายไปพบผลิตชีวรักษ์เพื่อให้ผลิตชีวรักษ์ซึ่งมีเวลาพบทนายได้เพียงสั้นๆ10 นาที 15 นาที ถ่ายทอดเสียงปราศัย แล้วทนายได้จดบันทึกเป็นรายละเอียดลงมาพร้อมกันแล้วก็มาปฏิปต่อทีละวันทีละวันจนครบถ้วน เพื่อจะให้ ผลิตชีวรักษ์ สามารถสื่อสารมายังพี่น้องณราชประสงค์แห่งนี้ เพื่อให้พี่น้องได้ยินเสียงของไผ่ดาวดิน ได้ยินอานนท์นำพาได้ยินไม้พานุพงษ์จานอกได้ยินเสียงของเบญจาอาปันและนี่คือตัวแทนของเขาเหล่านั้นที่มาพูดจาปราศัย จับเพื่อนเราแต่ปิดกั้นได้แค่ร่างกายแต่จิตวิญญาณปิดกั้นไม่ได้เสรีภาพปิดกั้นไม่ได้ ต่อไปนี้เป็นแถลงการที่เขียนโดยผลิต เขียนขึ้นภายใต้ความเจ็บปวดขมขื่น เขียนขึ้นเพราะนายผลิตมีความกล้าหาญเขียนขึ้นเพราะนายผลิตชีวรักษ์ มีความมุ่งมั่นที่จะเห็นสังคมไทยเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าขึ้น เขียนขึ้นเพราะโดนปีศาจร้ายมาตรา 112 ควบคุมทำร้ายให้ได้รับความทุกข์ทรมาน วันนี้เสียงของเขาดังมาถึงที่นี่ณราชประสงค์ เมื่อพ.ศ. 2517 มีคนถูกจับกุมคุมขัง ด้วยประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 เพียงเพราะตีพิมพ์บทกวีสั้นๆว่า จูงวัวมาแจก แบกแกะมาสู่ หาหมูมาให้ เลี้ยงเชอะ หาเสียงพวกเทวดา ในปีนี้ 2564 ก็ยังมีคนถูกดำเนินคดีด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพียงเพราะโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจ การดำเนินคดีทั้งสองที่ยกตัวอย่างมานั้น น่าจะแสดงให้เห็นถึงความไร้แก่นสาร ของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้อย่างชัดเจน ยังไม่รวมถึงว่า ในช่วง 10 ปีให้หลังนี้ กฎหมายดังกล่าว จะใช้อย่างบ้าคลั่ง เพื่อลงโทษผู้คนนับร้อยพันคนด้วยเหตุผลต่างๆกัน บางคนถูกลงโทษเพราะตั้งคำถามต่อความไม่ชอบมาพากลในการจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 บางคนถูกลงโทษเพียงเพราะตั้งคำถามต่อบทบาทของกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย บางคน ถูกลงโทษเพียงเพราะตั้งคำถามต่อเบื้องหลังเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็น 14 ตุลา 6 ตุลาพฤษภาธมิฬและพฤษภาเลือด 53 ส่วนบางคนก็ถูกดำเนินคดีเพียงเพราะตั้งคำถามทางวิชาการว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กระทำยุทธหัตถีจริงหรือเปล่า และบางคนก็ถูกดำเนินคดีเพียงเพราะชี้นิ้วขึ้นฟ้า ชี้นิ้วขึ้นฟ้า เรามาโดนคดี112ด้วยกันชี้นิ้วขึ้นฟ้าเลยครับ ชี้นิ้วขึ้นฟ้า ชี้ไปไกลๆให้ฟ้าได้ยิน กูชี้นิ้วใส่หน้ามึงแล้ว อันนี้นอกบทนะครับ บางคนก็ถูกดำเนินคดี เพียงเพราะชี้นิ้วขึ้นฟ้าหรือใส่เสื้อครอปท็อปเท่านั้น และพวกเขาเหล่านั้นก็ตกเป็นเหยื่อของกฎหมายบ้าคลั่ง ครอบจักรวาลมาตรา 112 นี้เป็นพวกใครบ้าง ก็มีตั้งแต่คนธรรมดา ถึงคนชั้นสูงแม้กระทั่งคนในราชสำนักใกล้ตัวท่าน อดีตรัฐมนตรี ผู้ชุมนุมทางการเมือง นักสิทธิมนุษยชน นักธุรกิจนักวิชาการทนายความศิลปินนิสิตนักศึกษา พ่อค้าตลาดนัดแม่บ้านพระภิกษุสงฆ์สามเณรนักเรียนมัธยม ตลอดจนผู้ป่วยจิตเวช ทั้งหมดนี้ ชี้ชัดว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายไร้สาระ ป่าเถื่อนล้าหลังส้นตีน เป็นภัยต่อคนทุกชนชั้นทุกฐานะทุกอาชีพ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายที่มีกฎหมายเนื้อหาครอบจักรวาล ทุกสิ่งถือเป็นการหมิ่นทั้งหมด แต่กลับมีอัตราโทษสูงลิบลิ่ว และในทางปฏิบัติก็ถูกใช้ปิดปากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง โดยปราศจากหลักความยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากฝ่ายตรงข้ามคนนั้นตั้งคำถามต่อโครงสร้างและสภาพทางการเมืองที่เป็นอยู่ก็จะถูกปราบปรามด้วยกฎหมายนี้เป็นพิเศษ มาตรานี้ จึงเป็นกฎหมายทั้งละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน สร้างรอยร้าวในสังคม เพราะความอยุติธรรมนำมาซึ่งความเจ็บปวด และความเจ็บปวดย่อมขยายเป็นบาดแผล ที่ยากจะสมานได้จนกว่าจะได้รับการแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังเป็นกฎหมายอัปยศ ซึ่งนำมา ความอับอายแก่ประเทศชาติเพราะกฎหมายนี้บัญญัติขึ้นเพื่อปกปิดอำพรางความจริง เป็นเครื่องมือยืนยันต่อสายตาประชาคมโลกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ป่าเถื่อน ไม่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นเหตุแห่งความเสื่อมถอย ให้แก่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอันนี้ผมย้ำเอง เพราะการใช้กฎหมายมาตรานี้ ไล่ดำเนินคดีกับผู้คนนับร้อยนับพัน ย่อมก่อให้เกิดความขัดแย้งและการเผชิญหน้าโดยที่กฎหมายนี้ได้ปกปิดความจริงไม่ยอมให้มีเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น แม้กฎหมายนี้จะปราบปรามเด็ดขาด แต่ทว่าเขาเรานั้น ยังกล้าหาญ พอที่จะวางอิสรภาพของตนเป็นเดิมพัน เพื่อยืนหยัด ในความเชื่อและความจริงของตนเองและคณะที่ถูกจองจำอยู่ในขณะนี้ ดังนั้น หากท่านเป็นผู้รักประชาธิปไตย รักสิทธิเสรีภาพและเสมอภาคของประชาชน ท่านต้องร่วมกันเรียกร้อง ให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อปลดปล่อยความคิดคำพูดของคนไทยให้เป็นอิสระจากโซ่ตรวนพันธนาการที่มีมาอย่างยาวนานแล้ว หากท่านไม่ได้ศรัทธาในประชาธิปไตย แต่ยังรัก และภูมิใจในประเทศของเรา ท่านต้องร่วมเรียกร้องให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อให้ประเทศไทยมีที่ยืนด้านสิทธิมนุษยชนในสายตาของประชาคมโลก ไม่ถูกมองว่าเป็นประเทศที่ใจแคบปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน และถึงท่าน ไม่ได้ศรัทธาในประชาธิปไตย ไม่สนใจสายตานานาชาติด้วยแต่ยังรักสถาบันพระมหากษัตริย์ และต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่อย่างสง่างาม ท่านก็ต้องร่วมกันเรียกร้องให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อให้สถาบันกษัตริย์ ดำรงอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแบบสากล และสุดท้าย แม้ท่านจะไม่สนใจสิ่งใด ที่ข้าพเจ้าหมายถึงคุณธลิตชีวรักษ์นะครับ ได้กล่าวถึงเลย ท่านก็ควรร่วมกันเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อไม่ให้ใช้กฎหมายมาตรานี้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทำร้ายคนรอบตัวของคุณ กระทั่งตัวคุณรวมทั้งคนที่คุณรักอย่างที่สุด การยกเลิกมาตรา 112 คือการปลดปล่อยประชาชนจากพันธนาการไปสู่อิสรภาพ ปลดปล่อยสังคมจากความล้าหลังไปสู่ความก้าวหน้า และปลดปล่อยประเทศชาติจากเผด็จการไปสู่ประชาธิปไตย การปลดปล่อยที่กล่าวมาถึงนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วย1 ล้านชื่อของประชาชนที่ยืนยันประกาศเจตนารมณ์ว่ามาตรา 112 จะต้องถูกยกเลิก และจะต้องไม่มีใครถูกกลั่นแกล้งถูกคุมขังหรือทุกข์ทรมานจากกฎหมายมาตรานี้อีกต่อไป สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอส่งความหวัง ความเชื่อมั่น และกำลังใจจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ถึงพี่น้องผู้ร่วมกันเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายป่าเถื่อนมาตรานี้ทุกท่าน ขออิสรภาพ ความก้าวหน้า ประชาธิปไตยจงบังเกิดแก่ทุกท่าน มาตรา 112 จงพินาศ 112 112 ประชาธิปไตยจงเจริญ ศักดินา ประชาราษฎร์ ศักดินา ประชาราษฎร์ ขอบคุณครับผลิตชีวรักษ์เพนกวินขอพี่น้องประชาชนร่วมกันยืนหยัดปลดปล่อยเพื่อนเรานักโทษการเมือง 27 คนในขณะนี้ให้ได้รับอิสรภาพและเราจะมาฉลองอิสรภาพร่วมกันณที่นี่อีกครั้งหนึ่งและขอให้ทุกคน ไปที่เต็นท์เพื่อร่วมกันลงลายมือชื่อแสดงเจตนารมณ์ ยืนหยัดที่จะบอกว่าไม่เอา 112 มาตรา 112 ต้องหมดไป 112 จงพินาศ
ขอเสียงตบมือ